ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ นี่ก็อยู่กับช่องOKDIY นะครับ อันนี้ผมก็ มา DIY เจ้าตัว แบตเตอรี่ใช้สำหรับ รถบังคับ RC นะครับ รถบังคับ RC ที่ เป็นรถน้ำมันนะครับ ที่ว่ามันไม่มี speed คือเราจะใช้ 7.4 ตรงๆไม่ได้นะครับ แล้วก็ ผมเห็นบางท่านก็ไปใช้ตัวฐาน 6 โวลต์ ซึ่ง จริงๆแล้วตัว resist ของเรานะครับใช้ จะเริ่มทำงานอยู่ที่ประมาณสัก 4 โวลต์จนถึง 6 โวลต์นะครับ ถ้าเกิน 6 โวลต์เนี่ยมันจะร้อนนะ มันจะร้อนเกินแล้วก็มันจ่ายไฟให้พวก servo เนี่ย มันหนักเกินนะครับ มันหนักเกิน มันอาจจะทำให้พวก servo เสียก็ได้ หรือว่าตัว resist เนี่ยเสียเองนะครับ ก็ ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ไฟมันเกินนะครับ ผม ตัวแบตเลี้ยง resist ทั่วไปเนี่ย มันก็จะเป็น แบบว่า เป็นก้อนแบบนี้เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่า มันจะชาร์จทางเดียวไง ก็คือว่ามันไม่สามารถชาร์จกับที่ชาร์จทั่วไปได้ มันจะชาร์จเฉพาะ ของมัน คือที่ชาร์จของมันอะไรเงี้ย ซึ่งมันจำกัดการเล่นของเรา บางทีเรามีที่ชาร์จรถแบตเตอรี่รถอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ต้องมีไอ้ตัวนั้นอีก เพื่อที่จะเลี้ยงตัว resist เพื่อที่จะชาร์จก็คือแทนที่เราจะใช้ตัวเดียว เครื่องชาร์จเดียวเนี่ย ชาร์จหลายๆตัวได้ ชาร์จตัวแบตเตอรี่ของรถได้ด้วย ของตัวเลี้ยงได้ด้วยนะ ก็ อันนี้ผมก็โมออกมานะครับ ให้มันใช้กับ ที่ชาร์จ 2S ที่ชาร์จ 2S นะครับ ก็คือชาร์จปกติเหมือนของรถเลย ไม่ต้องมีชาร์จแยกอะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเก็บไฟดีกว่า ที่มากับรถหรือว่าอะไรที่เขาทำมานะครับ จะเก็บไฟดีกว่าทนกว่านะครับ ชนิดแบตที่ผมใช้จะเป็นชนิดของลิเธียมนะครับ คุณสมบัติมันก็เก็บไฟนานอยู่แล้วนะครับ เก็บไฟดีอยู่แล้วนะครับ มันไม่ค่อยเหมือนพวก LiPo ตรงที่ว่าพวก LiPo เนี่ยมันจะคายแบตออก คือว่าชาร์จไปแล้วเราไม่ใช้มันก็จะออกไปเรื่อยๆนะ แต่ตัวนี้จะเก็บไฟดีกว่านะ เดี๋ยวมาดู test มันเลยอ่ะ เสียบเข้าไป เพราะว่าพวกรถน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้ต้องการ มันใช้ servo ในการทำงานนะ นี่เราก็ไม่ต้องเสียบช่อง servo ก็ได้ เราเสียบช่อง ไม่ต้องเสียบช่อง speed เราก็มาเสียบช่อง ไฟเลี้ยงนะ ช่องหนึ่งช่องหนึ่ง servo ช่องสองก็คือ servo อีกตัวสำหรับไว้เร่งนะ ก็เปิดสวิตช์ได้เลย ปึ๊บ นี่ ไฟไม่เกินนะครับ ผมวัดดูแล้วนะครับ ไฟอยู่ที่ 4 โวลต์กว่าๆเกือบจะ 5 โวลต์นะครับ ไฟไม่เกิน ก็เหมาะสำหรับการนำไปใช้นะครับ นี่ ปิดเปิดก็ตรงนี้เลย เป็นตัวโมนะครับ มันไม่มีขายหรอกแบบเนี้ย แล้วก็ส่วนใหญ่จะเห็นในใช้ที่ผมบอกเมื่อกี้นั่นแหละ ก็พี่ท่านไหนสนใจ ก็เอาไปใช้ได้นะ เพราะว่าผมก็ ทำเล่นไปทั่วแหละ อันนี้ผมเห็นว่ามันมี อยู่เป็นบางท่านก็เอาไปใช้ไอ้แพ็คเหลืองอะไรซึ่งมันหมดเร็ว แล้วก็มันทำให้รถเราไม่เสถียรด้วยนะครับ เวลาเล่นอะไรเงี้ย เลี้ยวกึกกึกกักกักอะไรเงี้ย เอาแบบชัวร์ๆแบบนี้ไปเลยนะครับ ไม่มีผมก็ใช้เองบ้าง ถ้ามีลูกค้าก็ขายไปบ้างนะครับ แต่ หลักๆแล้วส่วนมากจะทำมาใช้เอง โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ยาวละเกือบ5 นาทีแล้วก็ ฝากไว้ให้ด้วยนะครับ